พร้อมยัง ครับผม อ่ะแม่ถาม
ทำทำไมเหตุผลอะไรถึงมีการเลื่อนออกไปอะคะเพราะว่านัดหมายกันไว้วันนี้สามโมง
ครับ ก่อนอื่นต้อง ขอกราบเรียนประธานอภัยท่านผู้สื่อข่าว ทุกแขนงนะครับวันนี้เราเตรียมการมาที่จะ ยื่น เพื่อที่ให้ปปชนะครับ ตรวจสอบการทำงานของ ดี เอส ไอ และก็รัฐมนตรี ยุติธรรมแต่เนื่องจากว่า ทาง เจ้าที่แล้วก็ทางสมาชิกวุฒิสภาบางส่วนนะครับที่เป็นฝ่ายทีมกฎหมายของเราเนี่ย กำลัง เตรียมเอกสารตอนนี้ก็เลยยังไม่พร้อมเกรงว่าทางผู้สื่อข่าว จะรอนานเกินไป นะครับวันนี้ก็เลยแจ้งมาเป็นขอเลื่อนเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับ เวลา สิบโมงที่ที่เดิมนะครับที่สำนักงานปปชที่เดิมนะครับ
เอกเอกสารอะไรคะพอบอกได้ไหมคะที่ติดขัด
คือคือวันนี้เนี่ยครับเราเรา เอ่อก็มีรายชื่อที่แนบท้ายมานะครับ ก็วันนี้เรามีประชุมใหญ่ มีประชุมใหญ่หลังจากนั้นก็มี ประชุมกรรมาธิการต่อทำให้ เจ้าไอ้สวที่ จะมาลงชื่อเนี่ยครับก็ก็ยังลงไม่ยังยังมันจำนวนมากนะครับจำนวนมากไม่เกินสามสิบคนนะครับก็เลย ขอขอขอให้ให้ทำให้มันรอบคอบก่อนนะครับ
ยังลงชื่อไม่ครบเหรอคะ
มีบางส่วนแล้วก็เนื้อหาบางส่วนแล้วก็กำลังเพิ่มอยู่ครับ
ไม่ได้ติดขัดในแง่ของข้อกฎหมายหรืออะไร
อ๋อไม่ติดขัดครับเราปรึกษาทางทีมกฎหมายแล้วนะครับว่า สามารถดำเนินการได้ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นครับเพียงแต่ว่า จำนวนเราอยากได้เราเราอยากได้จำนวน ผู้ที่ลงชื่อเนี่ยให้มากมากมากขึ้นนะครับ
ไม่เกี่ยวกับกระแสตีกลับว่าการที่สวมายื่นปปชเป็นการตอบโต้ทางการเมืองไม่ได้เกี่ยวกับข้อ
อ๋อไม่เกี่ยวครับเราทำตามหน้าที่บทบาทของเรานะครับ ไม่เกี่ยวครับ
พรุ่งนี้คือยื่นแน่ๆใช่ไหมคะ
อ๋อยื่นแน่นอนครับยื่นแน่นอนครับเราเราทำหน้าที่ของเรานะครับตามสมาชิกวุฒิสภาของเรานะครับ
จำนวนสมาชิกที่จะมาพรุ่งนี้ยังคงยืนยันที่สามสิบท่านเหมือนเดิมไหมคะ
ครับคาดว่าน่าจะประมาณเท่าเดิมแต่ว่าเป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทน เป็นตัวแทนครับ
ไม่ได้มีใครเบรกอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีครับทุกอย่างเราเราประชุมกันนะครับเพราะว่าสวเนี่ย มันมันมันไม่มีสีไหนนะครับแต่ว่าเท่าที่ได้คุยกันหลายคนหลายกลุ่มเนี่ยก็ก็มีแนวทางที่ชัดเจนที่จะ มาร่วม ลงลงลายมือชื่อกับเรานะครับ
ไม่มีใบสั่งทางการเมืองใช่ไหมคะว่า ให้ชะลอการมายื่นวันนี้
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ ไม่มีไม่มี มั่นใจได้เลยครับพรุ่งนี้เรามาแน่นอนครับสิบ สิบ สิบนาฬิกาครับ
แล้วพรุ่งนี้จะมีตัวแบบตัวแทนสวไหมคะหรือว่ามีแค่ตัวแทนอย่างเออมีตัวสวมาไหมคะหรือว่ามีแค่ตัวแทนอย่างเดียวคะ
เอาสว สวก็มาด้วยนะครับแล้วก็แกนนำอย่างพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรก็จะเป็นคนยื่นเช่นเดิมอย่างอย่างที่เคยยื่นแล้วก็ให้ให้ข่าวมาก่อนนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับท่านสื่อมวลชนครับต้องขออภัยด้วยครับผมครับ
อันนี้พี่เป็นตำแหน่งอะไรนะคะ
ผมก็เป็นสมาชิกวุฒิสภา
อ๋อเป็นเป็นสวด้วย
ครับครับผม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 เป็นผู้เปิดประเด็น
ขอชื่อชื่อเลย
เปิดเปิดประเด็นที่ ราชทัณฑ์ที่มี ตัวละครคือคือสมเด็จ ซึ่งหลังจากนั้นมาก็มี ผู้อดีตผู้กำกับโจ้ได้ เสียชีวิตนะครับก็วันนั้นผมได้อภิปรายในสภา ซึ่งซึ่งไม่ชอบมาพากล ในเรื่องการบริหารจัดการของกรมราชทัณฑ์อยู่แล้ว นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คงมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้คงมีเอ่อ เอ่อการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ กรมราชทัณฑ์เป็นบางส่วนนะครับ เดี๋ยวรอฟังพรุ่งนี้แล้วกันนะครับโอเคครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมอยู่นครพนมนะ
ขอขอชื่อชื่อชื่อกับตำแหน่งได้ไหมคะ
สิทธิกรพงยศครับ
สวสิทธิกรเนาะ
ครับ พงยศครับ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม Reporter ทุกท่านนะคะก็ในวันนี้นะคะที่จะมีการ
ทอทง
ยื่นร้องต่อ ยื่นร้องปปชถึงให้มีการสอบ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ แล้วก็ กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะถึง การ กระทำผิดในมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะคุณผู้ชมก็ในวันนี้นะคะจะมีการเลื่อนออกไปนะคุณผู้ชมซึ่งตามเวลาเดิมแล้วจะเป็นในวันนี้เวลา สิบสาม สิบห้านาฬิกานะคะคุณผู้ชมซึ่งก็ ด้านตัวแทนของสวนะคะก็ได้มีการออกมาพูดว่าจะมีการเลื่อนเป็นการยื่นในวันพรุ่งนี้นะคะในช่วงเวลา สิบนาฬิกาค่ะคุณผู้ชมซึ่งในวันนี้นะคะเหตุผลที่ต้องเลื่อนเพราะว่า มีสวบางท่านนะคะที่ ติดภารกิจนะคะแล้วก็ไม่สามารถมาลงชื่อให้ครบตามจำนวนได้แต่ว่าคาดว่าในวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะมาครบตามจำนวนที่กำหนดนะคะอย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะ มาอัปเดตสถานการณ์ให้ผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งค่ะในนี้ขอยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะผู้ชมสุธิดาบุญมณี The Reporters รายงานค่ะ